มิตซูบิชิปาเจโร่ คันนี้เราล้างท่อรั่วไม่ดีนะฮะรถมีการวิ่งอืดปลายหัวฉีดไม่ดีนะเปลี่ยนปลายหนึ่งชุดนะครับ อันนี้ก็มีปรับตั้งวาล์วให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนชุดสายพาน timing พวก ยางฝาวาล์วซีลเบ้าซีลแป๊บพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ ลูกปืนรอกเปลี่ยนใหม่หมดนี่นะอะไรพวกยางฝาวาล์วนะครับ สำหรับปลายหัวฉีดคันนี้นะฮะมันฉีดห่างกันนะครับเยอะเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้เล้ง นะหัวปลายหัวฉีดมันตันนะครับคันนี้มันวิ่งอืดนะครับวิ่งไม่ออกจัดการเปลี่ยนปลาย หัวฉีดให้ใหม่นะหนึ่งชุดนะครับ น้ำมันฉีดเท่าๆกันระยะยกเท่าๆกันนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือการปรับตั้งวาล์วนะฮะ ต้องให้อยู่ ไม่ยันนะไม่ห่างกันเกินไปส่วนเขาร่วมไม่ดียกขอโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้ล้างสวิงเลย โอ้โห โอเครู้เรื่องคันนี้ เย็นนี้น่าเสร็จครับผม คันนี้ซ่อมรั่ว ทุกจุดเลยนะครับที่เป็นปัญหา นะ FC แจ้งว่าน้ำมัน อะไรน้ำมันเครื่องนะไหลลงด้านหลัง ของเครื่องยนต์นะจริงๆไม่ใช่นะเป็น ไม่ใช่ว่าซีลท้ายเครื่องรั่วนะเป็นที่ยางฝาวาล์วมันรั่วนะครับคันนี้นะ